ำพิธีแก้กรรมทำแท้งไง ได้วิธีที่ช่วยตัดกรรมหนักในอดีตชาติไงก็คือไปทำพิธีลอยกรรม และปู่ยังไม่พอท่านก็ยังบอกให้เราไปศึกษาเรื่องศาสตร์ตัวเลขเพื่อมากำหนดชะตาชีวิตให้ตัวเองแล้วก็คนที่เชื่อและศรัทธาต่อองค์ปู่นั่นแหละอาจารย์ถึงมาได้รู้เรื่องพวกนี้ไงมันเป็นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จมันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จนะอาจารย์กล้าพูดเลยนะครับใครทำตามที่อาจารย์แนะนำแล้วนะครับถ้ามองเป็นการลงทุนอาจารย์บอกว่าเป็นโครงการการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุด มากสุดๆเลยนะครับทำแค่นี้แหละแล้วชีวิตคุณจะปังยั่งยืนตลอดกาล นะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยนะในชาตินี้คุณจะมีชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้าน อย่างไม่น่าเชื่อนะครับอย่างอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงกล้าพูดขนาดนั้นการงานอาจารย์ก็ไม่มีปัญหากับใครนะครับทำงานด้วยความสุจริตราบรื่นนะครับการเงินอาจารย์ก็ไม่ติดขัดนะครับความรักอาจารย์ก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ครอบครัวก็ไม่เคยทะเลาะกันนะอยู่กับแฟนทำไมไม่ทะเลาะกันมันแปลกไหมล่ะอยู่กันมา 6-7 ปีแล้วทำไมไม่เคยทะเลาะกันมันเป็นเรื่องแปลกไหม ลิ้นกับฟันมันก็ทะเลาะกันบ้างนะครับแต่อาจารย์ไม่ได้ทะเลาะกันเลยถามว่ามันก็พอมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เรามันปล่อยวางนะ เราอยู่กับองค์เทพเทวดาท่านสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง คนที่ปล่อยวางนั่นแหละชีวิตเขาถึงดีขึ้นไง นั่นแหละครับสุขภาพร่างกายอาจารย์ ไม่มีอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับชีวิตดีในทุกๆด้านนะมันโอเคไหมล่ะมันน่าลงทุนไหมถ้ามองเป็นการลงทุนนะ ครับอย่างสมมุติว่าอาจารย์ไล่ให้ฟังเลยนะถ้ารวมๆเลยนะ เคยทำแท้ง1 คนตีไว้1,000ทำวิธีลอยกรรมจะมาทำเองอาจารย์ก็มาได้เลยนะครับค่าใช้จ่ายจริงๆมันอยู่ประมาณ500-600-700นี่แหละนะครับแต่ให้อาจารย์ไปทำให้ก็ประมาณ1,000ตีไว้ค่าน้ำมันอาจารย์ถ้าค่าเหนื่อยอาจารย์นิดๆหน่อยๆนะครับ สามนะครับเปลี่ยนรหัสกรรมนะครับมันมีเปลี่ยนรหัสกรรมก็คือเปลี่ยนใช้เบอร์มงคลมีราคา 1,500 ถึง 4-5,000 ก็แล้วแต่ตามเกรดของเบอร์นะครับถ้าเราอยากให้มันครอบคลุมทั้งการงานการเงินความรักครอบครัวและสุขภาพก็ประมาณ 3,000 3,500 นะครับ 3,000 3,500 ของอาจารย์เนี่ยถ้าไปอยู่กับอาจารย์ดังๆนะประมาณ 3-4 หมื่นนะครับราคาเบอร์มงคลนะแต่มาเอากับอาจารย์อยู่แล้วประมาณ 3,000 3,500 นี่แหละอาจารย์คือมาช่วยไงอาจารย์ถึงคิดไม่แพงเหมือนชาวบ้านเขา นะแต่ถ้าเอาเฉพาะการงานกับความรักอาจจะราคา 1,500 2,000 อะไรอย่างเงี้ยตีไปถ้าหลักๆประมาณ 4-5,000 นะ ถ้าการลงทุนเนี่ยไม่ต้องแบบลงทุนแบบครั้งเดียวปึ๊บปั๊บนะครับทำทีละอย่างค่อยๆทำมันชีวิตมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอย่างสมมติว่าเราเคยทำแท้งเนี่ยเราส่งลูกไปเกิดมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเด็กเขาก็เมื่อส่งเขาไปเกิดแล้วเขาไม่บดบัง โชคลาภวาสนาของเราเขาไม่เคยบดบังสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเราไม่มีใครมาบดบังแล้วเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่มันดีมันก็ดีไม่แบบสุด 100% ไง ถ้าเราได้ปัจจัยเนี่ยก็มาทำพิธีลอยกรรม จากนั้นทำพิธีลอยกรรมมันจะค่อยๆดีขึ้นนะชีวิตมันจะดีขึ้นทวีคูณน่ะ จากนั้นถ้าเราได้ มีตังค์หน่อยก็มาเปลี่ยนเบอร์โทรนะเปลี่ยนใช้เบอร์มงคลสลัดเจ้ากรรมนายเวรชุดสุดท้ายทิ้งไป แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นตลอดกาลนะครับจากนั้นก็ให้หมั่นทำบุญให้ทานสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลอยู่เป็นประจำ ทำแค่นี้แหละถ้าอยากจะพอมีพอกินก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าต้องเดินสายทำบุญร้อยวัดเหมือนอาจารย์แต่ถ้าเป็นอยากเป็นเศรษฐีเหมือนอาจารย์ก็ทำบุญร้อยวัดนะครับอาจารย์เดินสายทำบุญร้อยวัดนะครับแฮชแท็กอาจารย์เลยนะเหมือนว่าเป็นตามตั้งเป้าหมายไว้นะครับตอนนี้ได้90วัดแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แบบสุดๆเราทำได้ นะแล้วชีวิตมันดีขึ้นไงถามว่าตอนนี้อาจารย์แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นมากมายไหมมันสุดๆนะแต่ว่าการเงินเราก็มันก็ยังไม่ถึงขั้นจะไปหลักแสนหลักล้านนะครับมันยังไม่ไปจุดนั้นแต่ทิศทางมันมาไงทิศทางมันมาโอกาสเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ค่อยๆดีขึ้น นะอาจารย์ก็ทำตามนี้นะครับแต่ก่อนอาจารย์ไม่มีที่นะครับอาจารย์ก็ไปซื้อที่ได้3ไร่นะครับ ซื้อที่3ไร่เพื่อมาทำพิธีอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าเราจะไปฝังพื้นที่ของคนอื่นเราก็ไม่ทำไม่ได้นะเวลาไปทำพิธีแก้กรรมทำแท้งเนาะเราก็มีที่ของตัวเองเราก็ฝังพื้นที่ของตัวเองเลย นั่นแหละครับมันก็โอเคนะครับทุกอย่างมันดีขึ้นไงถึงมาแนะนำ นะถ้าไม่ดีอาจารย์ไม่มาแนะนำนะ มาแนะนำให้คนมาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยอาจารย์อยู่กับองค์เทพเทวดาชีวิตพังครับ ไม่มีทางดีขึ้นหรอกชีวิตคุณจะพังแบบเละเทะแน่นอน องค์เทพเทวดาท่าน ไม่ชอบคนที่โกหกหลอกลวงคนที่ไม่มีสัจจะท่านไม่เอานะ ท่านไม่เอาในเรื่องพวกนี้